สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ The Guide เข้าสู่เดือนใหม่พฤษภาคม ซึ่งอากาศก็ยังคงร้อนมากแล้วค่ะ วันนี้นะคะนิวมีเมนูคลายร้อนแถมสดชื่นจาก เอส แอนด์ พี มาฝากคุณผู้ชมด้วยค่ะ และที่สำคัญนะคะก็ยังมีกิจกรรมการเล่นเกมแจก gift voucher เป็นบัตรรับประทานอาหารจาก เอส แอนด์ พี มาฝากกันด้วยค่ะ ฉะนั้นวันนี้ห้ามพลาดเลยนะคะ ต้องติดตามชมตลอดทั้งรายการกันเลย และสำหรับวันนี้ค่ะนิวมีภาพยนตร์ซีรีส์และรายการอะไรที่น่าสนใจไหมคุณผู้ชมได้ชมกันบ้างในช่อง TrueVisions ไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะ มาเอาใจคอภาพยนตร์ระทึกขวัญกับเรื่องราวของครอบครัวฮาร์เปอร์ที่มีกันเพียงแค่ สาม คนเท่านั้นที่อาศัยอยู่ภายในบ้าน และถ้าวันหนึ่งเกิดมีใครบางคนมาอยู่ด้วยโดยไม่ได้รับอนุญาต ถ้าเป็นคุณผู้ชมจะทำอย่างไรไปชมตัวอย่างกันเลยค่ะไปร่วมค้นหาความจริงกับภาพยนตร์ลึกลับชวนให้ลุ้นระทึกผ่านบรรยากาศหลอนๆเมื่อมีอาชญากรอาศัยอยู่ภายในบ้าน และใช้ชีวิตร่วมกับเรา จนได้คำวิจารณ์ในเชิงบวกว่าเป็นภาพยนตร์ที่มีพล็อตเรื่องที่หักมุมจนผู้ชมยากจะคาดเดาตอนจบได้แล้วค่ะ กับผลงานการแสดงของเฮเลนฮันต์ จอห์นเทนนี่ และจูดาเลวิส ในฉันเห็นคุณ ไอ ซี ยู จันทร์ที่ เก้า พฤษภาคม สองทุ่มตรง ทาง True Film หนึ่ง ช่อง หนึ่งหนึ่งห้า และ สองสองสอง ค่ะ และสำหรับใครที่เป็นสายแฟชั่นห้ามพลาดเด็ดขาดนะคะ กับภาพยนตร์ที่มาพร้อมกับความเลิศความปังของแฟชั่นระดับ high class โอกุตู ที่ขนมาสะกดทุกสายตาคุณผู้ชมผ่านทั้งความสวย ความอวบอันสุดคลาสสิกของเคทวินสเลตนั่นเองนะคะ ซึ่งก็เป็นนักแสดงสาวเจ้าของรางวัลออสการ์และหนุ่มหล่อหุ่นแซ่บไม่แพ้กันค่ะเลียมเฮมสเวิร์ธนั่นเองกับการถ่ายทอดความร้ายๆในการล้างแค้นผ่านเรื่องราวของแฟชั่นที่จะมาเปิดมุมมองใหม่ๆ เพื่อยกระดับคุณค่าของผู้หญิงทุกคนไปตลอดมาร่วมอินไปกับการล้างแค้นด้วยแฟชั่นการเอาคืนแบบโอกุตูกับความเวอร์วังของ
กาลเลยค่ะ
costume ที่สามารถเปลี่ยนคนธรรมดาให้กลายเป็นไฮโซกับภาพยนตร์ตลกร้ายเรื่องนี้ ซึ่งผงาดความเลิศเข้าชิงมากถึง สิบสอง รางวัล จากเวที Australian Academy of Cinema and Television Art ค่ะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นงานมอบรางวัลที่ใหญ่ที่สุดของประเทศออสเตรเลียเลยค่ะ โดยสามารถคว้ามาได้ถึง สี่ รางวัลใหญ่ อาทินักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมจากฝีมือของเคทวินสเลตนั่นเอง และรางวัลขวัญใจผู้ชมภาพยนตร์ออสเตรเลียยอดนิยมในแขนลั่นปังเวอร์ The Dressmaker อาทิตย์ที่ สิบห้า พฤษภาคม สองทุ่มตรงทาง True Film หนึ่ง ช่อง หนึ่งหนึ่งห้า และ สองสองสอง ค่ะ และสำหรับใครที่ชื่นชอบภาพยนตร์ลึกลับที่ชวนให้ผู้ชมร่วมสืบหาความจริงไปพร้อมๆกัน ต้องไม่พลาดเลยค่ะ กับภาพยนตร์ที่สร้างจากนิยายระทึกขวัญขายดีอันดับหนึ่งใน New York Times Bestseller ปี สองพันสิบห้า นานถึง สิบห้า สัปดาห์ แล้วก็ยังคงสร้างสถิติใหม่เป็นนิยายที่ทำยอดขายได้เร็วที่สุดในประวัติศาสตร์นะคะ ของผลงานนักเขียนสาวอย่างพอลล่า ฮอสกินค่ะ และนี่คือผลงานของสามสาวนักแสดงมากฝีมือนำโดยเอมิลี่ บลันต์ เฮนรี่ เบนเนต และรีเบคก้า เฟอร์กูสันค่ะ ในการประชันบทบาทสุดเข้มข้นของตัวละครที่ทุกคนนั้นล้วนแต่มีเรื่องราวลึกลับ ซึ่งเกี่ยวกับความสัมพันธ์ที่ชวนระทึกขวัญ การันตีด้วยการคว้ารางวัล People's Choice Awards นะคะ ในสาขาภาพยนตร์ระทึกขวัญยอดนิยมมาครองค่ะ ในปมหลอนรางมรณะ The Girl on the Train อาทิตย์ที่ สิบห้า พฤษภาคม สองทุ่มตรงค่ะ ทาง True Film สอง ช่อง หนึ่งสามหก และ สองสองสาม ค่ะ มาชมภาพยนตร์จากฝั่งเอเชียกันบ้างนะคะ กับการล้วงเคล็ดลับความสวยของสาวๆญี่ปุ่น ผ่านสงครามความงามที่ใช้เครื่องสำอางเป็นอาวุธสำคัญประจำกาย ในการเพิ่มความสวยของสาวๆ ไปช่วยกันหาสายลับที่มาขโมยข้อมูลไอเทมอาวุธประจำกายสาวๆ จากผลิตภัณฑ์ขายดีของบริษัทเครื่องสำอาง ผ่านผลงานการแสดงของสาวอายะโอมาสะ และเมกุมิโอกินะใน Cosmetic Wars อังคารที่ สิบ พฤษภาคม สองทุ่มตรงทาง True Film Asia ช่อง หนึ่งหนึ่งหก และ สองสามเจ็ด ค่ะ และมากันที่ภาพยนตร์จากเกาหลีใต้แนวแอคชั่นอาชญากรรมกันค่ะ เรื่องราวของอดีตนักว่ายน้ำทีมชาติตกอับ ที่ต้องเข้ามาพัวพันกับเรื่องของยาเสพติดโดยที่ไม่ได้ตั้งใจ แล้วงานนี้เขาจะออกจากวังวนในโลกอาชญากรรมนี้ไปได้อย่างไร เราไปชมตัวอย่างกันเลยค่ะ ภาพยนตร์ระทึกขวัญฉบับเกาหลีใต้ที่ได้รับความนิยมทั้งในประเทศและต่างประเทศ เพราะว่าถูกนำไปฉายในเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติเบอร์ลิน และเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติฮาวาย ผ่านชะตากรรมของนักกีฬาทีมชาติ ที่ตกเป็นเด็กส่งยาเสพติดใน Marine Boy อาทิตย์ที่ สิบห้า พฤษภาคม สองทุ่มตรงทาง True Film Asia ช่อง หนึ่งหนึ่งหก และ สองสามเจ็ด ค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีโปรแกรมภาพยนตร์ที่น่าสนใจให้คุณผู้ชมได้เลือกชมตามตารางนี้เลยค่ะ มาชมซีรีส์จากญี่ปุ่นแนวดราม่าสนุกสนานกันบ้างค่ะ เป็นเรื่องของสองสาวต่างวัย คนหนึ่งคืออิซึมิสาวโสดในวัย สามสิบแปด ปี ที่ทำงานในสำนักพิมพ์เล็กๆ แต่ก็มักจะถูกผู้ชายเนี่ยหลอกจนทำให้เธอเจ็บช้ำน้ำใจมากๆเลยค่ะ แล้ววันหนึ่งเธอก็ได้พบกับฮารุโกะค่ะ เป็นสาวมั่นในวัย หกสิบ ปี ที่ดูอ่อนกว่าวัย แล้วก็หย่าร้างมาแล้วถึงสองครั้งด้วยกัน แต่ว่าเธอเป็นแพทย์ด้านความงามนะคะ ที่สำคัญยังเป็นเจ้าของบริษัทเครื่องสำอางที่โด่งดัง และก็มักจะมีคนมาขอความช่วยเหลือจากเธอมากมายค่ะ ทั้งสองจึงได้มาร่วมประสบการณ์ทั้งการใช้ชีวิต และการเรียนรู้การทำงานร่วมกัน ฮารุโกะเองก็หวังว่าจะทำให้อิซึมินั้นมีความมั่นใจในตัวเองมากยิ่งขึ้น จะเป็นอย่างไรเราไปดูตัวอย่างกันค่ะ มากเลยนะคะ ติดตามได้ใน The Great Haruko Haruko หญิงเก่งนักแก้ปัญหา ทุกวันศุกร์ถึงวันอาทิตย์เวลา สามทุ่มตรงทาง True Asian Mall True Vision ช่อง หนึ่งสองศูนย์ และ สองสามเก้า ค่ะ มาชมซีรีส์จากญี่ปุ่นอีกเรื่องนะคะ เมื่อเกิดอุกกาบาตตกลงมากระทบกับแกนโลกอย่างรุนแรง ทำให้สภาพอากาศแปรปรวนแล้วก็กลายเป็นยุคน้ำแข็งอีกครั้งหนึ่ง โดยมีอุณหภูมิติดลบไปถึง สี่สิบสอง องศาด้วยกัน จากสภาพอากาศที่โหดร้ายทำให้ผู้คนต้องมาอาศัยณศูนย์คนจะต้องมีชีวิตรอดให้ได้ แต่จะเป็นอย่างไรติดตามได้ค่ะ ในโคเกม เกมรอดชีวิต ทุกวันพุธและพฤหัสเวลา สามทุ่มตรง เริ่ม สิบสอง พฤษภาคม ทาง True Asian Mall True Vision ช่อง หนึ่งสองศูนย์ และ สองสามเก้า ค่ะ เรามาดูความสวยงามของธรรมชาติที่น่าทึ่งมากๆในสารคดีนี้ ก็มีคำตอบเหมือนกันนะคะว่าบางสถานที่ที่มีธรรมชาติแปลกๆ นั่นเป็นเพราะอะไร เรามาดูตัวอย่างกันเลย ติดตามได้ใน Saving Paradise อนุรักษ์ดินแดนอันน่าทึ่ง ทุกวันเสาร์เวลา สามทุ่มตรง ทาง True Explore Y True Vision ช่อง สามสิบเก้า และ ห้าห้าเก้า ค่ะ สำหรับใครที่ชอบท่องเที่ยวผจญภัยแล้วก็เปิดโลกทัศน์ใหม่ๆนะคะ ต้องดูรายการนี้เลยค่ะ ผู้ดำเนินรายการทั้งชายแล้วก็หญิง เขาจะเดินทางไปประเทศต่างๆ ทั้งท่องเที่ยว วัฒนธรรม หรือด้านอาหารการกินที่น่าสนใจมากๆ เรามาดูตัวอย่างกันเลย ติดตามได้ใน Euromax on Vacation Euro Magazine ฉบับพักร้อนปี สาม ทุกวันจันทร์และอังคารเวลา สามทุ่มตรง ทาง True Explore Life ช่อง ห้าหกศูนย์ ค่ะ ส่วนใครที่ชอบฤดูหนาวนะคะ โดยเฉพาะพื้นที่ที่มีหิมะ ต้องดูรายการนี้เลยค่ะ กับจอช คลาร์กที่เขาจะพาไปดูหลากหลายเรื่องราว แต่ว่าเทปนี้จะเจาะลึกไปที่สถานที่ท่องเที่ยวช่วงฤดูหนาว จะเป็นที่ไหนบ้างเรามาดูกันเลยค่ะ Josh Clark's Amazing Space
There's something just so minimal about it,
Winter World Tour พื้นที่ อัศจรรย์กับ
but it doesn't compete with the natural world.
Josh Clark ตอนทัวร์โลกฤดูหนาว ศุกร์ที่ สิบสาม พฤษภาคม เวลา สามทุ่มตรง
Absolutely stunning.
ทาง True Explore Life ช่อง ห้าหกศูนย์ ค่ะ
There he is! Hey! To the stunningly modern. These are igloos unlike anything I've ever seen before.
เรามาชมสารคดีที่จะบอกเล่าเรื่องราวของโรค เอช ไอ วี เอดส์ หรือว่าภูมิคุ้มกันบกพร่องกันค่ะ โรคนี้ยังไม่มียารักษาให้หายขาดนะคะ แต่ว่ายังมีการค้นคว้าและวิจัยตัวยาอยู่เรื่อยมาค่ะ เรามาดูตัวอย่างกันเลยค่ะ The Truth About เอช
We now have powerful antiretroviral drugs that mean H I V doesn't have to be a death sentence.
ไอ วีความจริงของเอช ไอ วีจันทร์ที่ เก้าพฤษภาคม เวลา สามทุ่มตรง ทาง True Explore Sci ช่อง ห้าหกหนึ่ง
And PrEP, the new drug combination that's been
ค่ะ และสำหรับสัปดาห์นี้พิเศษสุดๆไปเลยเพื่อต้อนรับเดือนพฤษภาคมที่อากาศยังร้อนสุดๆเลยละค่ะ ด้วยการพาคุณผู้ชมมาดับความร้อน ด้วยการนำเมนูคลายร้อนที่ชื่อว่าข้าวแช่ และข้าวเหนียวมะม่วงค่ะ จาก เอส แอนด์ พี ที่มาเสิร์ฟความอร่อยแบบหนึ่งปีมีครั้งเดียวเท่านั้นละค่ะ และที่สำคัญวันนี้นิวยังมีของรางวัลจาก เอส แอนด์ พี มาแจกคุณผู้ชม แฟนๆรายการ The Guide กันด้วยแต่ว่าก่อนอื่นนะคะ นิวจะพาทุกคนนั้นไปชิมข้าวแช่ตำรับชาววังจาก เอส แอนด์ พี กันก่อน ส่วนความพิเศษจะมีอะไรบ้างนั้นไปชมเลยค่ะ วันนี้นิวขอมาเสิร์ฟความฟินกับเทศกาลแห่งการรอคอยจาก เอส แอนด์ พี โดยเมนูต้อนรับหน้าร้อนกับเมนูโบราณหากินยากอย่างข้าวแช่ที่มีแค่ปีละครั้ง กับความอร่อยสดชื่นของข้าวแช่ ที่ผ่านกระบวนการทำอย่างพิถีพิถัน และยังคงคู่สุดยอดของหวานหน้าร้อนด้วยข้าวเหนียวมะม่วงเห็นหน้าตาความอร่อยแบบนี้ต้องบอกเลยว่ารสถึงเครื่องอร่อยเย็นใจ ต้องยกให้มือโปรความอร่อยจาก เอส แอนด์ พี ค่ะ
สวัสดีค่ะ มณีสุดาศิลาอ่อนจาก เอส แอนด์ พี นะคะ วันนี้ก็เป็นช่วงหน้าร้อนแล้วนะคะ ก็จะมาแนะนำเมนูพิเศษจากทางร้านนะคะ ที่อยู่ตรงหน้าก็จะเป็นข้าวแช่ข้าวหอมมะลินะคะ แล้วก็ตอนนี้ที่กำลังอินเทรนด์เลยก็คือข้าวเหนียวมะม่วงนั่นเองนะคะ ขั้นแรกเลยก็คือทุกอย่างเนี่ยเราคัดสรรวัตถุดิบคุณภาพดีนะคะ ตัว signature ของเราที่เป็นตัวเครื่องเคียงของข้าวแช่นะคะ คือตัวพริกหยวกสอดไส้ปูจ๋า ซึ่งทำมาจากเนื้อไก่ปรุงรสผสมกับเนื้อปูนะคะ จะทำให้ตัวพริกหยวกสอดไส้ปูจ๋าเนี่ยเนื้อมันจะนุ่มนวลเวลาทานนะคะ แล้วก็ไม่แข็งกระด้าง ส่วนตัวลูกกะปิเนี่ยต้องบอกว่าทำมาจากตัวปลาเนื้ออ่อน แล้วก็กุ้งแห้งแล้วก็กะปิเคยอย่างดีนะคะ เราใช้เวลากวนเนี่ยเป็นวันๆเลย แล้วที่ขาดไม่ได้ก็คือเอ่อน้ำดอกมะลิของ เอส แอนด์ พี เนี่ยหอมมากๆเลยนะคะกรรมวิธีในการทานให้อร่อยตั้งแต่คำแรกจนคำสุดท้ายก็คือทานเครื่องเคียงแล้วก็ค่อยตักน้ำข้าวแช่ตามนะคะ ส่วนข้าวเหนียวมะม่วงเนี่ยนะคะ เรา เลือกมะม่วงน้ำดอกไม้อย่างพิเศษมาเลยนะคะ เป็นมะม่วงน้ำดอกไม้ทองจากวิสาหกิจชุมชนจังหวัดฉะเชิงเทราแล้วก็จังหวัดสระแก้วค่ะ เราจะทานคู่กับข้าวเหนียวมูนนะคะสองสีเป็นข้าวเหนียวมูนอัญชันกับข้าวเหนียวมูนใบเตยนะคะโรยด้วยถั่วทองกรุบกรอบนะคะ แล้วก็ราด น้ำกะทินะคะ ก็จะทำให้เพิ่มความเค็มๆมันๆอร่อยมากนะคะ แล้วก็อยากจะแนะนำตัวมะม่วงน้ำดอกไม้ปั่นนะคะ เป็นเครื่องดื่มทานแล้วก็จะเปรี้ยวๆหวานๆชื่นใจในช่วงหน้าร้อนนี้นะคะ เมนูข้าวแช่เนี่ยหนึ่งปีมีครั้งเดียวนะคะ เราจะขายปีหนึ่งประมาณสามเดือนนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยข้าวแช่เนี่ยเป็นภูมิปัญญาของคนไทยโบราณนะคะ ที่ทำให้เรารู้สึกสดชื่นในหน้าร้อน เพราะฉะนั้นอยากจะเชิญชวน น้องๆนะคะ แล้วก็ ทุกท่านให้มาทานข้าวแช่กันในช่วงหน้าร้อนเป็นช่วงที่ทานข้าวแช่แล้วหอมอร่อยชื่นใจที่สุดค่ะ
เรียกว่าพิถีพิถันจัดเต็มกับเมนูคลายร้อนข้าวแช่ เอส แอนด์ พี แม้ว่าโควิด สิบเก้า จะพ่นพิษไม่เลิก แต่ก็พรากความอร่อยรสชาติเยี่ยมจากสายนักชิมในแบบ New Normal ไปไม่ได้นะคะ เพราะไม่ว่าจะทานที่ร้านหรือว่าทานที่บ้าน แต่รสชาติความอร่อยก็ไม่ drop อย่างแน่นอนค่ะ อย่าลืมลิ้มลองความอร่อย หอมสดชื่นของข้าวแช่ เอส แอนด์ พี ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้นะคะ และมาถึงช่วงสำคัญในการเล่นเกมกันแล้วนะคะ กับกิจกรรมของการแจก gift voucher เป็นบัตรรับประทานอาหารจาก เอส แอนด์ พี มูลค่า ห้าร้อย บาทจำนวน สิบสี่ รางวัลด้วยกันค่ะ เพียงคุณผู้ชมตอบคำถามเข้ามานะคะว่า ในรายการ The Guide วันนี้คุณผู้ชมชื่นชอบภาพยนตร์หรือว่ารายการอะไรมากที่สุด อาจจะเป็นภาพยนตร์ ซีรีส์หรือว่ารายการสารคดีที่น่าสนใจ ซึ่งก็มีหลายเรื่องเลยนะคะที่น่าชม ส่วนเรื่องไหนจะถูกใจคุณผู้ชมมากที่สุด ก็ส่งคำตอบมาทาง inbox ของ Facebook ใน the guide dot t v กติกาง่ายๆ แค่นี้ก็รับไปเลยแหละค่ะ และวันนี้ขอขอบคุณ เอส แอนด์ พี สำหรับของรางวัลด้วยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ วันนี้มีทั้งภาพยนตร์และก็รายการที่น่าสนใจ รวมไปถึงกิจกรรมดีๆจาก เอส แอนด์ พี มาให้คุณผู้ชมนั้นได้ร่วมสนุกกันอีกด้วย อย่าลืมมาร่วมสนุกกันเยอะๆนะคะ ส่วนวันนี้นิวและทีมงานต้องลาไปก่อน ไม่ประมาทกาดอย่าตก เจอกันใหม่สัปดาห์หน้า วันนี้สวัสดีค่ะ